ไปเรื่องของปลาส้มเสร็จแล้วไปซื้อหมูยอที่อุบลกันต่อค่ะ
หมูยอใช่ไหมฮะเออ
ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หลังหยุดสงกรานต์ค่ะประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยก็จอดรถแวะซื้อของฝากให้กับเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือค่ะ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัด และกรุงเทพมหานครกันอย่างคึกคักค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ได้แวะซื้อของฝากค่ะที่เป็นของกินขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นหมูยอ เส้นก๋วยจั๊บ ไส้กรอก แหนมซี่โครงค่ะ แคบหมู กุนเชียง และอีกหลายๆเมนูค่ะ กลับไปฝากญาติตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ย ก็มีลูกค้านะคะ แวะเวียนเข้ามาตลอดไม่ขาดสายค่ะนายกวางแซ่ตัน ผู้บริหารร้านหมูยอแม่หายหนึ่งค่ะ บอกว่าลูกค้าเนี่ยได้ทยอยเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าของกินของฝากที่หน้าร้านเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดค่ะ โดยสินค้าที่ได้รับความนิยมมากสุดก็จะเป็นหมูยอค่ะ หมูยอแท่งห่อใบตองอ่ะที่ร้านเนี่ยก็มีตั้งแต่แท่งขนาดเล็กราคา สามสิบ บาท ขนาดกลาง สี่สิบ บาทค่ะ จนไปถึงขนาดใหญ่เนี่ย หกสิบ บาท นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูก๋วยจั๊บแห้งสดค่ะ กุนเชียงหมูไก่ ปลา ไส้กรอกอีสาน แหนมมัด ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งทุกเมนูของทางร้านเนี่ยก็จะมีการติดราคาให้ลูกค้าได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ
โดยในช่วงสงกรานต์นี้นะครับได้ผลิตสินค้ามากขึ้นกว่าช่วงปกติถึง สอง เท่า แต่ในปีนี้นะครับมีลูกค้าที่มาซื้อที่หน้าร้านเนี่ยไม่คึกคักเท่าที่ควรเหมือนในช่วงก่อนโควิด ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าบางส่วนเนี่ยได้ใช้บริการฝากให้ไรเดอร์ซื้อ Delivery ให้ส่งถึงบ้านนะครับ แล้วก็ได้โทรแล้วก็ไลน์เนี่ยมาสั่งสินค้า แล้วให้ทางร้านแพ็คบรรจุสินค้าใส่หีบห่อจัดส่งสินค้าให้ทางขนส่งต่างๆ เพื่อความสะดวกในการไม่ต้องเดินทางมาด้วยตัวเอง โดยคาดว่าปีนี้นะครับยอดขายจะได้มากกว่าปีที่แล้วในช่วงเดียวกันอย่างแน่นอนครับ
เนี่ยถือว่าของขึ้นชื่อของอุบลราชธานีเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักค่ะพี่อุ้ยต้องหมูยอทานกับก๋วยจั๊บร้อนๆ
ครับ อ่า ใช่ครับ
อ่า